โอเค ดันขึ้นมา สองคนรวมพลัง อีกคนหนึ่งก็ช่วยเอาเชือกให้ คนหนึ่งก็ช่วยเข็น โอเค ถือว่าผ่าน โอเค เจ้าหมาขึ้นมา แล้ว อ้าว ไม่ได้ ไม่ขึ้นมาล่ะ <laughs>
Niviaqsiaġrualuk utiŋaruq qiḷautiligaaqhuni.
เด็กหญิงกลับมาหาเขาอีกครั้ง
Ukpik quviatchapaluŋaruq.
และเขาก็มีความสุขมากๆ
Aasii tavra piviuttaviliutikiallaŋagaa
และภูมิใจในตัวของเธอ ว้าว
niviaqsiaġrualuk. Tainnaqhuni
และเขาก็มีบางอย่างให้กับเธอ
aitchuutiksraqaŋaruq. Ukpik uqallaktuq. Uvvauna qaunagiŋagiga
ชายนกฮูกได้กล่าวเก็บอันนี้เพื่อความปลอดภัยในตัวของเธอซะ
ilignam pikitquvlugu.
เหมือนจะเป็นอาวุธนะเนี่ย เอาไว้ใช้ในอนาคต <laughs> เพลงอะไรเนี่ย โอเค ไปลุยกันต่อครับ เราต้องเดินทางค้นหาความจริงกันต่อ ไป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  ก็ขึ้นมาซิเจ้าหมา โอเค เฉย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เอาแต่ยังดีครับ ที่เป็นสะพานให้ ขอบใจนะ โอ้ย นี่ไง เล็งไปที่เป้าหมาย เฮ้ย ยังเท่ <laughs> ไม่ใช่ละ เล็งแรงไปหน่อย ปล่อย อ้าว อ๋อ ฮึบ ฮึบ ไป แจ๋ว โอเค มาป่ามา มาเลยจ้า มาเลยจ้า ไป แจ๋ว มา โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> ลื่น โอ้ย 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 เอา เอา เอ้ย โอ้ย บอกว่าต้องใช้อันนี้ทำน้ำให้มันน้ำแข็งแตก ไหนลองดูสิ อ๋อ จริงด้วย ไป ฮึบ โอ้ย เกือบตกแล้วเนี่ย มาแล้ว โอ้ย หิมะ
Tavra tainna igliqhutik.
สองคนนี้ก็เดินทางไปต่อ
Niviaqsiaġrualuum atuġaa
เด็กหญิงก็ใช้ของขวัญจากเธอ
ukpium aitchuutaa.
เพื่อใช้งานเจ้าสิ่งนั้น โอ้ ของขวัญได้จากตาแก่ เดี๋ยวเล็งก่อน โอ้ย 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 ขึ้นมาเจ้าสาวน้อย อุ้ยตกตกตกไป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 รีบโดดรีบโดด เจ้า อันนี้น่าจะนี่ไงมาป่ารอดไปได้ เพื่อนรักไปช่วยหน่อยเพื่อนรัก <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อเหมือนจะให้มาป่านำให้ มานี่เลยมานี่เลย มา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  อ๋อนี่ไง เจ้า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  เออ หัวสิกวิญญาณนะ เออ ทำได้ดีมาก โอเคไปละ ต่อเลย อุ้ย โอเคอันนี้สูงมากเราต้อง โอ้ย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  แจ๋วไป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 ลงมาลงมา ไปลงมาลงมาลงมา ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เอา <laughs> โอ้โห ยังไงฮะ โอ้ยโหอ๋อใช้แรงจากลมเอ้ย <laughs> เอาไปเอาไปเอาไป ถูกแล้วถูกแล้วอ๋อ ไปไปไป ไปไปไป แล้วไปทางไหนเนี่ย
Siḷataani nunaaqqiŋata
โอ้เขากลับไปที่หมู่บ้านเหมือนใครกำลังซ่อง
iññuqłukkasuġaa.
จัดการโอ้ยตัวร้าย ทำเรื่องไม่ดีนะเฮ้ย
Iññuqluum tautukamiuŋ
เขาจะมาหยุด
nutqaqugaa.
เธอโอ้
Aglaan niviaqsiaġruanik
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เธอแข็งแกร่งกว่า
sapiġiñaqsimaruq.
โอ้โห
Qinnalivsaapiaqtuq paqtani tautuktani.
เฮ้ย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  เฮ้ย แกมันไอพวกชั่ว ไปดิ ฉันจะขยี้แกให้เละคือ ใจเย็นๆ โอ้ยเกือบ <laughs> ไม่โดนรอบหนึ่งเกือบแล้ว อุ้ย โอ้ยังตามมาอีกเหรอ โอ้ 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 ส่งโบล่ามาให้ฉัน อะไรอ่ะโอ้ไอที่เรามีอาวุธอยู่นี่เหรอ ส่งโบล่ามาให้ฉัน ไม่ฉันไม่ให้แกหรอกแกจะเอาทำให้ดีไม่ร้าย ฮึบ ฮ่าฮ่า โอ้จะตกน้ำอ๋อลอย แน่
Annapqaallikkaluaqtuk aglaan iglauniŋak
หนีไปเพียงเฉียดวิ ไม่งั้นจะเกิดอันตรายแล้ว
siġġaġnaqsisiiññaq. Malġugni uvlugni uisauvlutik.
2 วันผ่านไปเธอก็ อยู่ในท่ามกลางพายุหิมะนี้มาตลอด โอเค วันนี้เราจะถึงฝั่งอย่างเนี้ย หนาวนะ ฉันหนาวนะ อุ้ย มีนก แต่ไม่ได้มาหาเราหรอก
Tavra tuvaġruavitchuk.
และในที่สุด เขาก็มาเจอเกาะ ฝั่งน้ำแข็งอีก ฝั่งหนึ่ง ไปดีครับ
Aglaan tuavitpagviitchuq.
แต่เขาก็ไม่รู้สึกว่าจะดีใจ เอ๊ะ ต้องทำลายเหรอ เดี๋ยวผมว่าต้องใช่ เข้าไปเลย มันจะ ลำบากมากขึ้นนะครับ มีแต่น้ำแข็ง น้ำแข็งจะแตก
Siku nalunaqtuq qanuq igliġniaqtilaaŋa.
เกือบ โอเค ยังพอข้ามฝั่งมาได้ เราก็กระโดดไป เอ้า ไอหมา มาดิ โอ้ยังดีที่ไหลมา เอ้า โอ้โห ไหลมา ทำได้ดี อีกนิดนึง แจ๋ว ขึ้นมา โอ้โห โคตรเสียวเลย เฮ้ย น้ำแข็งจะแตก เฮ้ย โอ้ย น้ำแข็งจะแตกด้วย อ๋อ อ๋อ โอ้ย โอ้ย เสียวอุ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย น้ำแข็งถล่ม เร็ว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  มันจะถล่ม มันจะถล่ม โอ้ ถึง โอ้ย มาอีก มึงมาอีกแล้วเหรอ โอ้ ล้าละ โอ้ย โอ้ มีพายุอีก มีทั้งหมี ทั้งพายุอีก โอ้ ดีจริงๆ เออ อะไรอีกอะ เหมือนปลาอะไรอะ วิญญาณปลาเหรอ วิญญาณปลามาอีกด้วย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นหนู โอ้ ใจเย็น โอ้ ไปอยู่ ไปอยู่ ไหวอยู่ ชิว ชิว อย่า มาเด้ ก็มาเด้ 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 โอ้ย <laughs> นี่ไง แล้วคุณสตีนมันนี่ไง นี่ไงเอาชิบหายละ ไปไงล่ะ โอ้ย น้องช่วยด้วย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้ อย่างนี้ก็มีด้วยวิญญาณปลาได้นอนนำทางเลย แจ๋ว ขอบคุณครับโอ้ยมึงจะมาอีกเหรอโอ้โห โอ้โหมึงยังจะมาอีกอะ นึกว่าไปแล้วอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง โอ้ นึกว่าจะแจ๋ว ไม่มีเวลาที่จะ มาผ่อนคลายแล้ว
Paakami nanuq nikatchalaitchak.
ไม่งั้น ไอ้เจ้าหมีมันจะกินเราแน่ เก็บไว้สารคดี
Aglaan tamanna nuna allauruq.
ที่นี่มันแปลกมาก อุ๊บโอเค มีน้ำแข็งขึ้นลงด้วย เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อุ้ย ห่วงกระแทกหิน โอ้โห เอาใหม่ โอ้จะถล่มมันจะถล่มโอเค ได้อยู่ โอ้ยอันนี้ยากเปล่า อุ้ย
Nuktallaniqsuq.
โอ้โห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 วิ่งด่วนวิ่งด่วน อุ้ย คอหัก โอ้โห โหผ่านมาแล้ว เอาละ ตอนนี้มาถึง ข้างบนแล้วกว่าจะผ่านได้ ต้องกะจังว่า <laughs> มันก็ไม่ได้ยากนะโอ้ตัวเองใจร้อนเอง <laughs> นะเฮ้ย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  โอ้โหยังจะมาอีกเหรอ
Taapkuak tikillakkak nannum sitlaŋa. Aasii piyumagilipiksuaġaik.
มาดิมาดิ ไป นี่ไง <laughs> มาดิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยชิบหายละ จุ๊บ <laughs> จุกรู้จักจุกไหม โอ้ย เกือบ นึกว่าจะตายอีกแล้ว
Tavra annakkaluaqtuq
โอ้ทั้งสองก็ได้ออกมาจากที่ตรงนี้ได้
aglaan iḷitchuġiruk
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
qanuqiviaqtilaaŋa nunam
และธรรมชาติก็ลงโทษ
atimigni.
โอ้
Niviaqsiaġrualugulu
เด็กและหมาป่าตกมาที่ใน
tiġiganniaġlu imaaqtuk.
แม่น้ำ
Aasii taġium
เขาก็โดนกลืนกินโอ้
aŋalatkaqsuktugit. Taaqpauŋ
ในถ้ำน้ำแข็งใต้น้ำ
araa qanuqtik taimma
ฉันว่า
ipiŋitpak.
โอ้มีระบบว่ายน้ำด้วย <laughs> อย่างเอาอะ สวิม โอเค ทางไหนอะขวา ขวาแล้ว แจ๋วอะ หนาวเลย ฝั่งนี้มั้ง น่าจะไปฝั่งนี้ อ๋อ นี่ไง เห็นนกฮูก เจอเจ้านกฮูกอีกแล้ว เอ๊ะ อะไรอะ อ๋อ โอ้ ต้องว่ายเร็วๆ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค โอเค เข้าใจละ โอ้ ลงมา ลงมา ดีมาก ถือว่าทำดี ไป มาละ รอสาดด้วย โอ้ยโอ้ย กลับไปใหม่เหรอ ไม่งั้นตาย อุ้ย ทำไมมันเถื่อนขนาดนี้ <laughs> นี่เป็นใครเนี่ยทำไมว่ายโหดขนาดนี้ โอ้นี่ไง ลงมา โอเค ขึ้นไปเลยจ้า อึ๊บ อันนี้ไปยังไงครับ อุ้ย มันไปยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง เอ้ารอน้อย อ๋อ หรืออันนี้ไปก่อน โอ้โห สปิริตแรงกล้า สวยงาม กระโดดไปดี ลงมาครับ อ๋อ นี่ไง ได้ แจ๋วแวว ไปครับ ไป ไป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  อุ้ยอุ้ยผิดผิด สวยงาม ทำลายน้ำแข็งต่อ มีตัวใหม่เข้ามาอีก มาดิ ลงมา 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 ฮึบ ดีมาก ปีนเข้าไปอีก สวย ก็ปีนขึ้นไป เนี่ย โอ้โห หมามันมีเซนส์แบบ <laughs> เซนส์เรียกวิญญาณซะด้วย ยิง เอา ยิงไปเลย ปึ๊บ อุ้ย โอ้ ข้างไหนอะ อ๋อ ข้างล่างไม่ได้ น่าจะ หนาม ข้างบนดีกว่า